อ้าวมีหอดคู่บ้าเว้ย มีหอดคู่บ้ามาเบิ่งช้อปปิ้ง พากันดูสิ <laughs> บ่ใส่อันเกลือบ่แน่น้อยเหยียบแก้วซะเด้อ <laughs> ตัวใหญ่ครับพี่น้อง จังซี่ขายจังได๋น้อยๆจังซี่นี่ นั่น บ่พลาดเลยผมผมทายตัวนั้นก็ ห้าพัน พัน เพิ่นถามมาให้ทายราคาแต่ผมว่า ห้าพัน ตัวนี้ตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนั้น เดี๋ยวว่างัวส่ำนี้งัวเลี้ยงส่ำนี้พี่น้อง ห้าพัน น่ะเล่ไอ้แหลมมาบ่มื้อนี้เห็นเราบ่โอ้มายังพุ่น หมดแล้วมั้งงัวดำเรานั่น ห้าพันห้า อยู่ท้ายสนามสุดๆพี่น้องจะได้ย่างมาฮอดท้ายสนามเด้อของถูกๆเนาะ บ่ไปอ้อข้างหน้ากันเนาะไป อ้อข้างหน้าข้างหลังมองสนามว่างเยอะแยะเนาะบ่ย่างมาทางหลัง ไอ้แหลมบ่มีงัวดำมาเลยมื้อนี้คือสิขายหมดว่ะ อ้ายมีเลขเลขโทรบ่ล่ะมีเบอร์ฮะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
แปดหนึ่งสาม
แปดหนึ่งสาม เพราะว่ามันมันซื้อเขาคอกหมดแล้วบ่ แม่นบ่
พูดเนี่ย
คอกเต็มเลยแม่นบ่บ่ทันย่างให้เบิ่งบ่ทันย่างให้เบิ่ง ห้าพันห้าครับตัวตัวเมื่อกี้ผมทายต้นน้อยเมื่อกี้ ห้าพันได้ตัวนั้นแต่เราบ่ให้เบอร์โทรมาเท่านั้นเราบ่มีเบอร์โทร ผมว่าให้ผมให้ผมบอกราคาว่าเท่าใดเราว่า ห้าพันแล้วก็ยิ้มเลย <laughs> บ่มีเบอร์โทรให้เด้อเราว่า <laughs> เอาโหลดเราว่า เอาถ่ายซุมื้อเนาะถ่ายงัวซุมื้อหูเลย ตัวนี้ ห้าพันห้า พี่น้องเล่ ลูกเอ้ย มันกระทบมาแล้ววะ
เจ้าอมอยู่เจียบละ ตัวดีดีบ่ดีบ่ได้เชื่องดีเพราะว่าเขาว่าเขาเชื่องไปแล้ว
เล่ก็ห้องอยู่นั่น งัวโค้ง เจ้าบาทละพอตัวนี้ เท่าใด
เอามาเดี๋ยวขายให้
ขายที่เจ้าบาทพอนี่ สิบเอ็ดร้อย สิบเอ็ดร้อยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มันมาแล้วบ่นี่คือจังท้องบ่ใหญ่
เอาลูกมันออก บ้าบ้า
โอ้สิบเอ็ดร้อย
แต่ลูกลูกมันเป็นตัวหมื่นกว่าหรอก
ลูกมันไปอ่ะเนาะ
ครับ
ลูกเถิก
ว่าผมเฮ็ดใบให้ ฮะ เราเฮ็ดใบมาให้
สิบเอ็ดร้อย ไปย่างไปเบิ่งไปไปเบิ่ง เบิ่งเขายังขึ้นแล้วนะ <coughs> มันถ่ายสนามสุดๆนี่มันสิเป็นงัว งัวบ่งามพี่น้องเป็นงัวโครงงัวซากงัวหยัง โอ้ยอีหนีเหนียว เป็นน้ำตกเลยวะ อ้าวพองูเลี้ยงตัวหนึ่งเลยเว้ยแม่ลูกบ่เฮ้ย แม่ก็ลูกบ่หัวหน้าแม่ก็ลูกบ่ตัวนั้นคนละโต คนละโตบ่
ข่อยว่าแต่เอางัวต้นให้เจ้าสามพัน เจ้าบ่ไปจักเทื่อเว้ยตัวใหญ่
ตัวนี้เขาเคยเห็นแล้ววะมันอยู่
ได้มื้อนี้ได้สามพันห้า
โอ้ยแม่ขี่ขี่ขี่ต้มเดือดเลยวะ
แล้วแต่มันสิจ่ายเลยต่ำบุกเออผมบอกว่าต่ำบุก
ไปไป ย่างไป โอ้ยบริเวณนี้ก็งัวหลายอย่าไปเอาไปคลิปกันหน้าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยตัวนี้งามว่ะ อุ้ยตัวนี้สวยว่ะแม่ลูกตุ๊ดแม่ลูก โอ้ย เจ้าบาทละพอไอ้คู่นี่
ตัวนี้
ฮะ ถึงตัวละสองหมื่นกว่าเนาะ
อ่าสี่หมื่นสี่พัน
สี่หมื่นสี่พันอุ้ยเหยียบเหยียบ มันถึงตัวนั้นล้มใช่สี่หมื่นสี่พันกับตัวละสองหมื่นสอง เอ้าเอ้า โอ้เหยียบที่นี่โอ้ยงัวเขาสิ จมูกสุดซะเนาะ โอ้ตัวเป็นไงถึงเห็นว่างัวอ้วนประมาณตัวละสองหมื่นทุกตัวเลยพี่น้องบ่แม่นผมเว้าบ่ผิดเด้ บ่เกินสองหมื่นโคขึ้นมาได้ขายทุกตัวถ้าใหญ่แบบสุดๆเลยก็อีกราคาหนึ่ง เอา พอเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวไปถ่าย ด้านอื่นล่ะ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ให้เบอร์โทรให้เด้พี่น้องเพิ่นก็สิบ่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 มีบ่สะดวกให้เบอร์โทรเพิ่นว่า